โยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาเช้าตรู่ เป็นเวลาที่เราจะต้องเอาชนะกิเลส แต่ความจริงการชนะกิเลสก็ไม่ใช่ของง่ายนัก แต่ก็ไม่ใช่ของยากสำหรับคนดีที่มีความเพียร และก็มีสติสัมปชัญญะ การชนะกิเลสเราชนะเป็นขั้นๆ อันดับแรกเราจะอาจไม่เอาชนะตลอดกาล แต่ว่าเราจะชนะชั่วคราว คือรักษากำลังใจของเราตอนเช้าให้สะอาดปราศจากกิเลส มีอารมณ์ไม่เกาะกับกิเลสทั้งหมด อันดับแรกของบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย ตั้งใจไว้ในด้านของอากินจัญญายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌานนี่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีท่านหนึ่ง ที่ไปถามพระพุทธเจ้าด้วยการหวังพระนิพพาน ถ้าหวังพระนิพพานจะทำยังไง องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าทรงอารมณ์อากินจัญญายตนะฌานไว้เป็นปกติ แล้วในที่สุดท่านจะถึงพระนิพพานเองเป็นของไม่ยากนัก สำหรับอารมณ์อากินจัญญายตนะฌานนี่เขามีความรู้สึกอย่างนี้ คือมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ คนทั้งหมดเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมด สัตว์ทุกประเภททุกตัวตน เกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเหลือ วัตถุธาตุต่างๆมีขึ้นมาแล้วก็พังหมดในที่สุดอายุของมัน รวมความมาโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นที่เกาะ เราจะหวังคนเป็นที่เกาะคนก็ตาย อย่าหวังสัตว์ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาสัตว์ก็ตาย อย่าหวังวัตถุธาตุใดๆให้เป็นที่อาศัยตลอดกาลตลอดสมัยก็ไม่ได้มันก็พัง แล้วในที่สุดร่างกายของเราเองมันก็พังเช่นเดียวกัน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรมจึงบอกว่าอย่าเกาะอะไรทั้งหมด อย่าสนใจคืออย่าเกาะร่างกายของเราเอง จงอย่าคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย มันไม่ช้านักความตายก็จะเข้ามาถึง และก็ทรงเตือนว่าท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ทรงตรัสให้เตือนไว้เสมอว่าต้องคิดว่าความตายอาจจะถึงเราก็เดี๋ยวนี้อยู่เสมอจิตจะได้มีความไม่ประมาท และก็ไม่หวั่นหวาดในความตาย ตายเมื่อไรเราจะมีความสุขเมื่อนั้นถ้าคิดอย่างนี้ เมื่อการคิดอย่างนี้แล้วเราต้องทำความดีทุกอย่างเพื่อว่าเราจะตาย ตายแล้วเราจะแบกความดีไปเพื่อแสวงหาผลคือความสุข ถ้าเราจะเกาะกายร่างกายคนอื่นเป็นที่พึ่งเขาก็ตายเหมือนกัน รวมความว่าเราไม่มีอะไรเป็นฐานที่เกาะ ฉะนั้นโลกนี้เป็นที่ไม่ต้องการสำหรับเรา ถ้าเราต้องการยึดเทวโลกกับพรหมโลกเป็นที่อาศัย อยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แล้วก็ทบทวนด้วยกำลังใจของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ว่าเราเคยเกิดเป็นเทวดาในภพไหนมาบ้าง กี่ครั้งกี่วาระ เราเคยเกิดเป็นพรหมในภพไหนมาบ้างกี่ครั้งกี่วาระ แล้วเราสามารถจะอยู่นั่นได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหม ถ้าอยู่ได้เราก็ไม่มานั่งทุกข์กันแบบนี้ เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเหาะลงมา เหาะลงมาค้างแค่มนุษย์ก็ดีถมไป แต่ส่วนใหญ่เหาะจากสวรรค์เหาะจากพรหมโลก ก็เหาะลงอเวจีไปบ้างลงนรกขุมต่างๆไปบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างอย่างเบาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน ทบทวนชีวิตของเราให้ดี ภาวะต่างๆที่เกิดมาแล้วมีอะไรเป็นสุขบ้าง มีอะไรเป็นทุกข์บ้างใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถอยหลังไปให้ดีให้ชัด จับเอาสักชาติสองชาติก็พอในฐานะที่เป็นมนุษย์ การเป็นมนุษย์มีฐานะดีที่สุดเราเคยมี จนที่สุดเราก็เคยเป็น ทั้งรวยและทั้งจนทั้งดีและทั้งจน เราก็ไม่พบกับความสุข มันก็พบกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็ถอยหลังไปทีพลาดท่าพลาดทางนิดหน่อยก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน พลาดมากไปก็เป็นอสุรกายมากไปนิดก็เป็นเปรต มากหนักก็ลงนรกไปเลย ถ้าการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ถ้ามีอยู่ความสุขจะไม่มีสำหรับเรา ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่เกาะอะไรทั้งหมด ไม่เกาะทั้งมนุษย์มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก แล้วเราจะเกาะอะไรเราเกาะนิพพาน การเกาะนิพพานจะทำยังไง ใช้อากินจัญญายตนะฌานเป็นพื้นฐานประจำใจ ให้มีความรู้สึกว่าจิตเราไม่ติดอะไรเลย ส่วนที่เราจะติดนั้นมันไม่มีมนุษย์เราก็ไม่ติด เทวดาเราก็ไม่ติดพรหมเราก็ไม่ติด ทำจิตให้ปลอดโปร่งจากความชั่ว คือโลภะความโลภ โทสะความโกรธโมหะความหลง ถ้าเดินตามสายให้ตรงก็ยึดอารมณ์นี้ไว้ก่อน นั่นคืออารมณ์ของพระโสดาบัน พยายามพิจารณาสัญญาสามประการแบบเบาๆคือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตายแล้วเราเราไม่ยอมจะเป็นทุกข์ เราจะเดินไปหาความสุขจุดเดียว นั่นคือยึดพระพุทธเจ้ายึดพระธรรมยึดพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง การยึดท่านเป็นที่พึ่งเนี่ยไม่ใช่ยึดแต่กำลังใจเฉยๆจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของพระองค์ด้วย จึงจะช่วยเรามีความสุข ถ้านึกว่าเราจะเคารพท่านเฉยๆอันนี้ไม่เป็นประโยชน์เลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะไม่พบกับความจริง เราจะไม่พบกับความดี เหมือนกับคนที่เรียนวิชาความรู้เป็นช่าง เรียนวิชาช่างมาแต่ไม่เคยทำงานช่างเลย ผลงานก็ไม่ปรากฏเราจะไม่มีความสุขจากความรู้นั้น หรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวเรียนวิชาเรียนรู้เรื่องอาหาร แต่ไม่เคยปรุงอาหารกินเลย เป็นยอมรับนับถือว่าครูท่านดีครูท่านสอนอย่างนั้นครูท่านสอนอย่างนี้ แต่เราไม่เคยนำความดีมากระทำให้เกิดผล มันก็ไม่เคยได้กินอาหารที่เราเรียน สำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรายอมรับนับถือท่านแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เหมือนกับคนที่ไม่นับถือ หรือยอมรับนับถือแต่ดื้อด้านไม่ยอมทำตาม อันนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้ วิธีที่จะปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอน นั่นก็คือศีล เราจะให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเราจริงๆอันดับแรกทรงศีลให้บริสุทธิ์ พระศีลทุกสิกขาบท จดจำไว้ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนจะหลับทบทวนเรื่องศีล ตื่นขึ้นมาใหม่ๆเวลานี้ทบทวนเรื่องศีลทบทวนเรื่องศีล ว่าวันที่แล้วมาระบกพร่องในศีลสิกขาบทไหนบ้าง ต่อไปเราจะยับยั้งไม่ยอมให้เสียต่อไปอีก และก็ระมัดระวังด้วยสติสัมปชัญญะอันสมบูรณ์เตือนใจไว้เสมอ ถ้าทรงคุณอย่างนี้ ท่านบอกว่าเข้าเกณฑ์คำว่าโสดาบัน ถ้าทางกำลังใจของเรานั้นให้เข้าเกณฑ์คำว่าสกิทาคามี ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็น จิตเราทรงอารมณ์ได้ก็ใช้ได้ถือว่าชนะกันทีละน้อย ถ้ากำลังใจจะเข้าทรงในอารมณ์คำว่าสกิทาคามี ก็ยกกายของเรายกกายของคนอื่นขึ้น ว่ากายของเราสะอาดหรือสกปรก กายของคนอื่นสะอาดหรือสกปรก เราจะพบว่ากายเราก็ดีกายเขาก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ในเมื่อมันสกปรกแล้วสกปรกเฉยเฉยหรือเปล่า นอกจากการสกปรกโสโครก มันก็เต็มไปด้วยความทุรนทุราย มีแต่การของความทุกข์จากความหิวบ้างความหนาวบ้างร้อนบ้างป่วยไข้ไม่สบายบ้าง ปวดอุจจาระปัสสาวะบ้าง มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจบ้างกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจบ้าง ความหวั่นไหวความสะเทือนเป็นปัจจัยของความทุกข์มันมีอยู่เสมอ ฉะนั้นเราจะไม่หลงในร่างกายของเราแต่เราจะไม่หลงในร่างกายของบุคคลอื่น แต่ว่าขั้นพระสกิทาคามียังตัดไม่ขาด เพียงบรรเทาความเมาในความรักในระหว่างเพศ ถ้าคิดว่าเราจะแต่งงานกับใคร ก็ดูกายของเขาเสียก่อนว่ากายของเขาสกปรกหรือกายของเขาสะอาด ถ้าพอใจในสวดทรงและผิวพรรณ เรื่องวัยวัยกำลังสาววัยกำลังหนุ่ม กำลังสวยกำลังน่ารัก กำลังผ่องใส แต่จงจะลืมว่าวัยทั้งหลายเหล่านี้มันโทรมไปทุกวันมันไม่ทรงตัว ความแก่ก้าวหน้าเข้ามาทุกวันความเศร้าหมองก็เกิดขึ้น สิ่งที่เราคิดและคำนึงว่ามันจะดีมันก็เลยไม่ดีแล้วในที่สุดร่างกายของทุกคนนี้ก็ต้องตาย ก่อนตายดูคนแก่ที่ก็เคยเป็นหนุ่มเป็นสาว ที่ร่างกายเหี่ยวหนังย่นเป็นคู่ครองกัน คนที่เป็นคู่ครองกันมีความสุขกันทุกวันทุกเวลาที่เราคิดไหม ก็ไม่จริงอยู่กันไม่นานเท่าไรก็ต้องจากกันไปหากินที่โน่นบ้างหากินที่นี่บ้าง บางคนสามีภรรยาแยกกันอยู่คนละมุมโลก เวลานี้มีมากฉะนั้นขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ถ้าบังเอิญความรักในระหว่างเพศจะพึงมีก็ให้มันบรรเทาให้เบาบางลง พยายามกดอารมณ์ถ้าเป็นพระเป็นเณรกดอารมณ์ให้แน่นอน นั่นหมายความความรักจะมีกับเราได้เราอาจจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่ว่านั่นในเมื่อเราพ้นสภาพจากความเป็นพระ หรือเป็นเณร ถ้าเรายังเป็นพระยังเป็นเณรอยู่เราจะไม่ยอมให้กำลังพวกนี้มาท่วมทับกำลังใจชนะเราได้ เราจะไม่ยอมให้มันชนะเรา เราจะชนะมัน ตัดไม่ได้อดใจไว้มองดูกายว่าเราห่มผ้าเหลือง เราห่มผ้ายอมน้ำฝาดเราโกนที่สัก เราเป็นปูชนียบุคคลที่ชาวบ้านจะต้องมาไหว้ ชาวบ้านเขาจะต้องเลี้ยงให้ด้วยความเคารพ ถ้าจะหลงอารมณ์ของความรักเราก็เลวเกินไปสำหรับที่ชาวบ้านเขาจะมาบูชา ตัดไม่ได้อดใจไว้ชั่วคราว จนกว่าจะหมดเกณฑ์เป็นพระเป็นเณร สำหรับฆราวาสความรักยังมีอยู่ยับยั้งอย่าให้ฟูเกินไป รักมีความรักแค่ใดรักแค่นั้นเข้าคู่ตัวผัวเมียมีเท่าไหร่พอใจเท่านั้น แล้วก็คิดถึงความจริงว่าความรักมันพบกับความสะอาดหรือความสกปรก เราจะมองเห็นว่าความรักมันเดินเข้ามาหาความสกปรกทุกวินาที อันนี้ก็ไม่ต้องขออธิบายเพราะทุกคนทราบอยู่แล้ว ในความรักก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เรารักมากแล้วก็ทุกข์มากแล้วก็ห่วงคุยความห่วงมากมีความหวงแหนมากแล้วก็ทุกข์มาก ทุกข์ก็เกรงว่าจะจากกันเพราะจะขับหมดอำนาจจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แต่เราก็ห้ามไม่ได้ ลงใจเบาใจไว้คิดว่าเอ้ารักก็รัก แต่ความรักเราจะรักแบบเป็นประเพณีที่มันเชื่อมกันมาแล้ว ใจของเรานี้จะทำให้ใสเป็นแก้วคิดว่าความรักครั้งนี้จะมีครั้งสุดท้ายในชีวิต ต่อไปเบื้องหน้าแต่แต่กายทำลายขันธ์จากชาตินี้ไปแล้วความรักประเภทนี้จะไม่มี ไม่ต้องการความทุกข์จากความรัก และก็ไม่ต้องการความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก รักมากทุกข์มากรักมากเสียใจมากถ้าพลัดพรากจากกัน เราจะไม่มีความรักประเภทนี้อีก ความอยากรวยก็เช่นเดียวกัน รวยมากก็แก่ รวยมากก็ป่วย รวยมากก็กระทบกระทั่งใจรวยมากก็ตาย ความรวยเรามีได้แต่เราจะรวยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดทรยศไม่คดโกงใคร ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใครพอใจเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่ และก็ไม่กระเสือกกระสนเกินพอดี กำลังของความโกรธเราจะบรรเทาด้วยพรหมวิหารสี่ มีจิตเมตตาคิดว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ ที่เขาทำให้คนอื่นโกรธเพราะกำลังใจเขาตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส คนทุกคนอยากมีความสุขไม่มีความทุกข์ แต่ทำให้คนอื่นโกรธเขามีทุกข์ ทุกข์เพราะกิเลสมันเข้ามาบังใจทำลายล้างความดีคนประเภทนี้ควรให้อโหสิกรรมคือให้อภัย รักษากำลังใจบรรเทาความโกรธความโลภและความรักเป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีจะพิจารณากำลังใจได้ว่าเราเคยกระทบกระทั่งแบบนี้สมัยก่อนเราโกรธมาก แต่ว่าเวลานี้โกรธเบาหรือโกรธช้าหายเร็วอันนี้เป็นอาการของพระสกิทาคามี เรายังไม่เป็นพระสกิทาคามีก็ไม่เป็นไรแต่จะควบคุมกำลังใจไม่ให้มันฟูเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลง จะกดให้มันจมลงด้วยกำลังของ สติและสัมปชัญญะ และใช้ปัญญาเข้าไปฆ่าเข่นฆ่าสิ่งแวดล้อม อย่างนี้จิตจะบริสุทธิ์ ต่อไปก็มาทำลายความโกรธจริงจัง ด้วยพรหมวิหารสี่และกสิณสี่ประกอบด้วยกายคตานุสติ คิดว่าชีวิตในนี้มันเมื่อมันจะต้องตาย ทำไมเราจึงจะตายด้วยกำลังใจที่เศร้าหมองเดือดร้อนคือความโกรธเราไม่เอา ใครดีก็เชิญดีใครชั่วก็เชิญชั่ว เรารักษาตัวให้จิตทรงตัวคือวางเฉยในสังขาร วางเฉยในอารมณ์ที่กระทบกระทั่งทำใจสบาย คิดว่าโลกนี้คนเกิดมาเท่าไรไม่พ้นการนินทา ไม่พ้นการเสียดสีว่าร้าย จะพยายามรักษากำลังใจให้ทรงตัว ถ้าบังเอิญมันจะโกรธแกล้งทำเป็นมันไม่โกรธ โดยใช้กำลังเนวสัญญานาสัญญาเจตนะ ความโกรธยังเหลืออยู่แต่ไม่ปล่อยให้ความโกรธฟู กดอารมณ์วางเฉยทำเหมือนว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็น ทำให้คนที่ไม่มีความโกรธกดอารมณ์ไว้ในใจ ทำกำลังใจสบาย หลังจากนั้นก็ตัดความรักในระหว่างเพศในกายคตานุติอสุภกรรมฐาน พิจารณาตามความเป็นจริงว่าคนทุกคนมีสภาพเหมือนศพเคลื่อนที่ ในร่างกายไม่มีอะไรดีมีแต่ความสกปรกโสโครก แล้วก็ไม่มีการทรงตัวมีการสลายตัวทุกวันเดินก็ไปหาความตายเดินก็หาความพัง ถ้าเราจะไปเกาะกลุ่ม กรรมประเภทนี้อยู่เราก็โง่เกินไป กำลังใจของเราจะเป็นทุกข์จะไม่มีความสุข พยายามคลายความโกรธกดความรักในระหว่างเพศไว้ถ้าเลิกไม่ได้กดแค่ไว้ในใจ อย่าดิ้นรนมาจากปากแค่นี้จิตใจของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ชื่อว่าเป็นจิตใจสะอาดพอควร ควรแก่การสักการะบูชาเลี้ยงดูบรรดาท่านพุทธบริษัท หลังจากนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ตัดกำลังใจขั้นสุดท้ายคือว่าคิดว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ไม่ใช่ของดีที่เราจะพึงเกาะ เป็นของชั่วเป็นของเลวที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่ใช่ของสวยสดงดงามที่เราจะพึงหลง จิตใจของเราตั้งตรงไว้เฉพาะนิพพาน หลังจากนั้นยกกำลังใจของทุกท่าน ออกจากกาย นมัสการท่านผู้มีคุณระหว่างบรรดุกำพลศิลาอาสน์แล้ว หลังจากนั้นยกใจของท่านไปเมืองแก้วเก่าคือนิพพาน เอาจิตกำลังจิตของท่านไปวางไว้ต่อหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมารคือพระพุทธเจ้า แต่ก็ถามว่าไม่เห็นตัวไปตั้งไว้ยังไงข้างหน้า ถ้าได้ทิพยานเห็นแน่ ถ้าไม่ได้ทิพยานไม่เห็นก็ใจนึกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ เราเวลานี้เรานั่งอยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังใจจะเป็นสุขจนกว่าจะได้เวลาอันสมควร ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกำลังใจตามอัธยาศัย จะนั่งจะเดินจะยืนจะนอนก็ได้ตามสบาย อย่าทำอาการกายให้เครียดขอทุกท่านเริ่มปฏิบัติ